ก็สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นการต่อขนานนะคะ ต่อขนาน อ่า พอต่อขนาน หลักการของการต่อขนานก็คือ V เท่ากัน อ่า V เท่ากัน V เท่ากัน ดังนั้นถ้าเรามองว่าจุดนี้คือจุด A จุด B อ่า ดังนั้นจุดนี้ก็ต้องเป็นจุด A ด้วย ตรงนี้ก็เป็นจุด B ด้วย ทำนองเดียวกันตัวนี้ก็ A ด้วย ตรงนี้ก็ B ด้วย เพราะอะไร เพราะระหว่างจุดเนี้ยมันไม่มีตัวต้านทานอยู่ระหว่าง นั้นจึงไม่เกิดความต่างศักย์ระหว่างตรงนี้ เราก็เลยเสมือนว่ามันศักย์ไฟฟ้าเท่ากัน ก็เลยถือว่าเป็นจุดเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าความต่างศักย์ค่อมตัวนี้ ตัวนี้และตัวนี้เท่ากัน ซึ่งก็รวมไปถึงความต่างศักย์ค่อมทั้งหมดนี้นั่นเอง ฉะนั้นพอ V เท่ากันปุ๊บ เราก็จากกฎของโอห์มนะคะ V เท่ากับ I R อ่า พอ V เท่ากับ ไอ อาร์ ปุ๊บ กระแสที่มาตรงนี้เป็น I รวม แล้วก็มาแยก เป็น ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม กฎของเคอร์ชอฟนะคะ ณ จุดใดๆ กระแสเข้ากับกระแสออกจะต้องเท่ากันเสมอ อ่า กระแสที่ไหลเข้ามากับกระแสที่ไหลออกไปจะต้องเท่ากัน อ่า ตัวนี้ก็จะรวมกันเป็น I รวมอีกครั้งหนึ่ง โอเค จากนั้น V เท่ากับ ไอ อาร์ V ส่วน R เท่ากับ I เราก็จะได้ว่า I รวม เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง บวก ไอ สาม I รวมก็ต้องเป็น V รวมส่วน R รวม ไอ หนึ่ง ก็เป็น V หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง ไอ สอง ก็ V สอง ส่วน อาร์ สอง แล้วก็ ไอ สาม ก็คือ V สาม ส่วน อาร์ สาม แต่ด้วยความว่า V เท่ากัน พอ V เท่ากันเราก็เลยใช้เป็นอะไรคะ อ่า เปลี่ยนเป็น V ทั้งหมดเลย แล้วก็จะได้ R รวม เท่ากับ V ส่วน อาร์ หนึ่ง บวกด้วย V ส่วน อาร์ สอง บวกด้วย V ส่วน อาร์ สาม จากนั้นนำ V หารตลอด อ่า พอเรานำ V หารตลอด อ่านำ V หารตลอดก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน R รวม เท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง บวก หนึ่ง ส่วน อาร์ สาม แต่เนื่องจากว่าทุกอันมันเท่ากันหมดเลย ทุก R เท่ากัน เพื่อนก็เลยจะเขียนเป็น R R ทีนี้พอถึงตรงนี้ทุกคนจะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากัน ก็รวบเลยลูก ก็เลยกลายเป็น หนึ่ง บวก หนึ่ง บวก หนึ่ง ก็เลยกลายเป็น สาม อ่า ขอยกมาเขียนตรงนี้นะ อ่า ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน R รวม ก็เท่ากับ สาม ส่วน R ซึ่ง R ก็คือ หก โอห์ม จากนั้นกลับเศษเป็นส่วน R รวมก็จะกลายเป็น หก โอห์มส่วน สาม ฉะนั้น R รวมของตัวนี้ ก็เลยกลายเป็น สอง โอห์ม ซึ่งจริงๆตรงนี้เราสามารถใช้วิธีลัดได้ ลัดยังไง ก็คือถ้ามันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากัน เราเอาค่าตัวนั้นหารด้วยจำนวนตัวที่มันขนานกันได้เลย อย่างเช่นตรงนี้ หก โอห์มเท่ากัน สาม ตัว อ่า ดังนั้นมันมาขนานกัน สาม ตัว เราเอา สาม ไปหารได้เลย คำตอบก็จะตอบ สอง โอห์ม นี่คือ R รวม ข้อนี้คิดในใจได้เลย โอเคนะคะ